เช้าของวันนี้นะครับ ผมก็ พอดีรับปากลูกค้าแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าจะมา ดูตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ก็คือแบบมันซึม ตอนนี้ผมก็อยู่กลางนา ซึ่งเขาบอกว่ามีพี่ชายนะ ตรงนี้เป็น ฟาร์มไข่เขาขายไข่อภิชาติไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ ตรงเนี้ย ซึ่งก็เป็นงานแถวบ้านนะครับ ดูรอบๆครับบรรยากาศ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนอกจากพี่ชายเขา อยู่บ้านไหมครับ นู้นครับอยู่ไกลๆนู่น เห็นเผาอะไรเอาเผาถ่านนะ ไม่ใช่เผาถ่าน ตรงนี้ก็เป็นตู้นี่ครับ น้ำมันซึมนะ น้ำมีปัญหา ตัวนี้ถ้าน้ำซึมเราก็สามารถหาเองได้นะครับ บางตัวก็แพงโอ้ยแพงนะครับตัวเนี้ย ถ้าคุณภาพต่ำหน่อยก็ 30-40 บาท ก็มีนะครับ <coughs> ถ้าอยู่ตามห้างก็ 200-300 บางตัวก็ 500-600 นะครับ แค่วาล์วตัวเนี้ยนะ มันแล้วแต่เกรดแล้วแต่งานแล้วแต่ พื้นที่เขาขายแต่ละตั้งราคาไม่เหมือนกัน แล้วแต่การขนส่งนะครับ แล้วแต่สินค้านำเข้า เราต้องเข้าใจในจุดนี้นะครับ ว่าบางที่ตรงนู้นแพงตรงนี้แพงแม่งที่จริงมาแบบ ที่เขานำเข้ามันอยู่ที่เขานำเข้า ถ้าเป็นห้างสรรพสินค้ามันก็ขายอีกราคาหนึ่งนะครับเขาอาจจะมี เรทราคาค่าไฟค่าพนักงาน อะไรหลายๆอย่างแล้วแต่เขาจะตั้งมาครับแล้วแต่กระบวนการการคิดการตลาดของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นร้านค้าข้างนอกเขาอาจจะรับมาตรงหน่อยเขาอาจจะตั้งกำไรสัก 20-30 บาท หรือ5 บาท 10 บาท ก็ว่ากันไปแล้วนะครับ แล้วแต่เนื้องานด้วย แล้วแต่งานผลิต แล้วแต่สินค้าที่นำเข้า มันก็อยู่ที่กับการขนส่งด้วยนะครับ มันก็อยู่กับการขนส่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นของไมเดีย ตอนนี้สีแดงนี่จะเป็นน้ำร้อน ตอนนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ เจ้าของบ้านเรียกยังไม่มาเลยนะครับ อย่างนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ใช้ปกติส่วนใหญ่พวกนี้จะไม่พังนอกจากจะ เป็นก๊อกพัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนให้คนทำคลิปนะครับผม เพื่อผมจะ หาเวลา ทำคลิปแบบเต็มตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลัง ยังมีโฆษณาเข้ามาแล้วนะ มีโฆษณาเข้ามาแล้วมี มีเรียวไอโฆษณาวิดีโอ3นาทีขึ้นไปอ่ะก็คือมันเข้ามาแล้วแหละครับ ถ้าเป็นไม่ถึง3นาทีประมาณนาทีกว่า โฆษณามันจะดันไปอยู่ตรงขอบคลิปแล้วก็ มันก็จะไม่ขึ้น ถ้าเป็น3นาทีขึ้นมันจะมีโฆษณา1ตัว มันจะวักหนึ่งประมาณตัว2ตัวนี่แหละ ถ้าเป็น12นาทีนี่ขึ้นนี่จะประมาณ3ตัวประมาณ6ตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ5ตัว6ตัวก็แล้วแต่ Facebook จะจัดมานะครับ มันจะมีอยู่3พักด้วยกันถ้าเป็น12นาทีนะ คลิปยิ่งยาวยิ่งดีครับ สำหรับคนทำคลิปนะของผมเรียวของผมมันติด overlay อยู่ตอนเนี้ยก็คือเปิดสร้างไม่ได้แต่ไอคลิปเนี้ย ก็ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ไออาการพวกเนี้ยเราก็ ถ้าเราเปลี่ยนเองได้เราก็เปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับตัวหุ้มฉนวนทำความเย็น ไม่มีอะไรนอกนั้นความเย็นพวกคอมเพรสเซอร์พวกนี้จะเสียยาก นอกจากจะมีปัญหาจริงๆถึงจะ ซื้อมาแล้ว เจอไฟกระชากอะไรมั่งร้อนมั่ง บางทีอยู่ๆตัดไฟตัดปุ๊บแล้วติดอย่างเงี้ยบางทีคอมมันน็อกมันตัดไปแล้วคอมไม่ทำงานมันร้อนไง ก็อาจจะทำให้คอมเพรสเซอร์เสียได้นะครับอันนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้คอมเพรสเซอร์เสียเร็วขึ้น เดี๋ยวผมขอทำงานต่อนะครับก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยกดชอบกดแชร์นะครับผมฝากดันคลิปดูให้จบนะครับ